ชื่อผึ้งค่ะ สุคนทิพย์บุญญารัตเวชนะคะ รุ่นหนึ่งค่ะ เป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะคะ ผลลัพธ์ของการที่ได้เข้าโปรแกรมของพี่หม่องนะคะ ก็น้ำหนักที่หายไป แปดถึงเก้า กิโลเลยค่ะ ภายใน เก้าสิบ วัน โดยที่โปรแกรมไม่ได้มีอาหารเสริมเป็นตัวช่วยอะไรเลยนะคะ เป็นการเป็นการใช้หลักการโภชนาการ และกินตาม step ที่โค้ชพี่หม่องส่งมาให้เราค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เหตุผลที่ตัดสินใจเข้าคอร์สเหรอคะ ก็มันอ้วนมากค่ะ ตัวจะแตกอยู่แล้ว สามีก็บ่นสุขภาพก็ไม่ดี หลังจบโปรแกรมแล้ว พฤติกรรมเราการทานเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ เราเริ่มเลือกทานอาหารเป็นว่าเราอ่ะต้องทานอะไร จะหยิบอะไรใส่ปากเรา ความรู้สึกหลังจากจบคอร์สแล้ว เก้าสิบ วันมันผ่านไปเร็วมากค่ะ คือมีคนและก็มีคนทักเยอะมากว่าสวยขึ้นหุ่นดีขึ้นไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างเสื้อผ้าที่เป็นไซส์จากเราเคยใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล อะไรเงี้ยก็ไปเป็นไซส์ S อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสื้อผ้าต้องซื้อใหม่หมดเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ชอบโอเค ยังไงก็ซื้อได้ค่ะ เพราะว่าเราหุ่นดีขึ้นค่ะ ตรวจสุขภาพปีล่าสุด หลังจบคอร์สแล้ว สุขภาพดีมากเลยค่ะ จากที่เคยมีปัญหาน้ำตาลและกรดยูริกอะไรต่างๆ มันผลออกมาดีหมดเลยค่ะ หมอทักด้วยว่าสวยขึ้นค่ะ คอร์สนี้ก็ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนัก หรือเคยลดน้ำหนักมาแล้วหลายครั้ง แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อ้วนอึดอัดสุขภาพไม่ดี เพราะว่าผึ้งอ่ะได้ผลลัพธ์กับคอร์สนี้แล้วจริงๆค่ะที่สำคัญนะคะ สามีชมมากๆเลยค่ะว่า แซ่บขึ้นสวยขึ้นนะคะ ถ้าคุณอยากลดน้ำหนักได้แบบผึ้งนะคะ เป็นให้ให้ดูดีขึ้นหน้าเด็กขึ้นสักสิบยี่สิบปีอย่างนี้นะคะ โดยมีโค้ชแบบให้คำปรึกษาเหมือนนั่งอยู่ข้างๆเลยค่ะ คอยส่องเรานะคะ ว่าดู เมนูของเรานะคะ ว่าทานอะไรยังไงนะคะ ผึ้งแนะนำคอร์สนี้จริงๆของเป็นคอร์สของโค้ชพี่หม่องเนี่ยนะคะ และที่สำคัญนะคะ การลดน้ำหนักเป็นกลุ่ม จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นค่ะ ผึ้งทำได้คุณก็ทำได้นะคะ มาลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายกันค่ะ